กล้องฟิล์ม
ดีทำคลิป
เออ
終了とさせていただきます。どうぞご了承。
เดี๋ยวเราจะไปที่ไหนบ้าง อันนี้คือป่า นี่ สวน Jomon ใหญ่ที่สุดแล้วก็ อันนี้ถ้าต้องเดิน ข้ามเขาถึงจะไปได้ โอ้ยแม่น้ำหน้าป่า
お待たせしました。夜行行きです。
はい。ร้านเหล้าร้านเหล้า โอ้
ร้านดังของที่นี่
ร้านอื่นอ่ะเปิดไหม
เปิดแหละเปิดไฟหมดเนี่ย
มันก็ซอยเล็ก เออ พอดีเลย
อืม
อยู่สวย
กัสโซ่กัสโซ่ป่ะ
อะไรสักอย่างเนี่ย
ไม่ตื่นแล้วดีกว่า บอกดูว่าเป็นมือเต่าจริงๆ
คาเมนเตะ
มือเต่ามือเต่า
มือเต่า
11種類。
เออว่ามี11ชนิด
はい、これ一番大きいやつ。
ตีสี่ ตีสี่แล้ว เขามายังดูสิ เพราะนี่รถตู้ ไปแล้ว
ETC カードが挿入されていません。
จดไว้ เฮ้ย
ใช่
มาเอซมอส เขาให้วาง ของไว้เลย ตรงนี้ ถ้าคนเยอะคือจะเต็มตรงนี้เลย ตอนนี้คนไม่เยอะประมาณกี่คน10คน
เกิน
10 20 30แล้ว
30คนแล้ว
ตอนนี้วันหนึ่งเข้าประมาณ200คน ตอนนี้16คน
อืม
これ乗るときに必要な。
เนี่ย ที่เขาให้มาเร็วเพราะต้องต่อคิวเพราะมาช้าก็ได้รอบหลัง
ちょっと狭いですけどね。บอกจะแคบนิดนึง
ต้องไม้เท้าแบบลุง
ยังไง
ดาวหลุดด้านขวา
เอสมอ นั่งไงนะ
อืม
เจ๋งไว้ลุง ขึ้นรถมาแล้วพี่อ้น
อืมคนเต็มรถเลยนะ
คนเต็มรถเลยตี 5นั่งรถ35 นาที ระหว่างทางมองไม่เห็นอะไรเลยมืดตลอดทาง เป็นเวลาที่นอนได้ตื่นตี 4ใครง่วงก็มานอนตรงนี้ต่อ บางคนก็กินข้าวมาแล้ว เราไปกินอีกทีตอนเดินถึงแล้ว ข้าวเช้า กินข้าวกันตรงนี้
นี่มาดูข้าวเช้า อีข้าวปั้น
เอ้ยแล้วมี
โอเค
ไก่ป่ะไก่ป่ะ
ใช่มีไก่ซาบะ ไข่แล้วก็ผักดองไข่ต้มแล้วก็ข้าวปั้นสองอันข้าวปั้น
โหอิ่มนะเนี่ย
จุก
<laughs> ไม่ใช่อิ่มว่ะจุก เดิน8 กิโลครึ่ง เขาบอกสูงอยู่นะตรงนี้ ระวัง <laughs> ร้องเลย โอ้ เสียวเสียว <laughs> พันปีครับสนพันปี ตรงนี้สะพาน ข้ามแม่น้ำอัมโปะ แม่น้ำใหญ่ที่สุดของ จังหวัด เอ้ยไม่ใช่ของจังหวัดของเมืองนี้ ของเกาะ Yakushima ว้าว โอ้ยดูดีมาก すごいเริ่มสว่างแล้ว เดินมาได้1/3ของทางรถไฟ เขาบอกคนสมัยเอโดะเวลาการตัดไม้เขาจะ มีการขึ้นไปตัดข้างบน ที่พักตรงนี้ แล้วก็จะเริ่มเดินขึ้นไปแล้วจากตรงนี้ประมาณ2 ชั่วโมง เดินไปกลับทางเดิมนะ ไปกลับประมาณ2 ชั่วโมงครึ่ง ไม่ใช่ ไปกลับ4 ชั่วโมงครึ่ง ต้นใหญ่มาก ใครชอบเดินป่านี่สนุกเลย โอ้ยดี มันก็มอสทั้งแบบทั้งหินเลยนะ หินมอส ลื่นๆ ฝนตกปรอยๆเนาะ เย็นๆคนเริ่มเยอะแล้วแถวนี้แสดงว่าต้องถึงจุดสักจุด 3,000 ปี เอาแล้วเข้าไปข้างในแล้ว โอ้ เพื่อนมาอยู่แถวนี้เราจะเห็นว่ามันเป็น หัวใจ เติมน้ำ
นะชิม อืม
เดินชันที่สุด 15 นาที เหงื่อออกแล้ว ฝนเริ่มตก เข้ามาในป่าลึกแล้ว แต่ก็ยังมีทางเดินอยู่ กินซุปมิโซะ โอ้ยอร่อย คนก็ค่อยๆเดินมาเรื่อยๆ อีกประมาณเท่าไหร่นะเขาบอก ชั่วโมงหนึ่งนะ50 นาที อิ่มละ ง่วงละ <laughs> ต้นสุกิของ Yakushima นี่มันจะเตี้ย
อืม
เพราะว่าที่จริงมันเป็นต้นไม้ที่สูงได้ แต่ว่าที่เตี้ยเพราะว่าเจอใช่ แล้วก็โดนหักไป ใหญ่มาก มองดูด้วยกล้องก็ดูไม่รู้นะ
อืม
บอกว่าเป็น คู่รัก
อ๋อส่วนคู่รัก
เห็นไหมเขา จับมือกันอยู่
อ๋อเชื่อมกันอยู่
จับมือกันอยู่ นี่เข้าไปนี่ก็เป็นมรดกโลก
อืม
僕もいいですか？เดินมากี่ชั่วโมงนะ
กี่โมงอะบ่ายปะ
ทั้งหมด
ถึงยัง 11 โมงเอง4 ชั่วโมง
4 ชั่วโมง 40 นาที คนอยู่ตรงนู้นต้นอยู่ตรงนี้ เดินกลับแล้ว ตรงนี้ก็ เป็นจุดที่ทุกคนจะมานั่งพักกันก่อนที่จะเดินไปถึง Jomon ตอนนี้ไม่มีคนนั่งฝนตก
ああ、お疲れ様。ハイエースはどうですか？調子いいですか？
まあ、でっかいよね、やっぱね。
ああ、でも結構いいの探してくれましたよ。結構安く探してくれ
180 えでも180万するもんね、やっぱね。
まあね、それは。
ちょっと手が出ない。
คนเยอะมากตอนนี้ อันนี้ต้นจับได้ต้นที่ใหญ่ที่สุดที่จับได้ในปัจจุบันนี้ ทางเป็นอย่างนี้เยอะ สวยๆขาไปขากลับ ฝนตกแดดออก ในเวลาเดียวกัน นี่ที่เดินมาโหดๆตอนแรกลงแล้ว โหดมากอันนี้ นี่ก่อนไปถึงตรงทร็อกโก ขากลับแล้ว ขากลับมีความเขียวมากกว่านิดนึง กลับมาจะถึงแล้วเดินมาทั้งหมดตอนนี้ ประมาณ โอ้9 ชั่วโมงจบแล้วเป็นไงพี่อ้น
ได้แผลมา
<laughs> ありがとうございましたขอบคุณครับ เขาพาเราเดินมา10 ชั่วโมง เนาะ
อืม
10時間แล้วเดี๋ยวเราจะนั่งรถคันนี้กลับ